ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็มาซ้ำหมายเดิมครับ ก็หมายเดิมครั้งที่แล้วก็ได้ตะเพียนสามตัวแล้วก็กระแหประมาณสิบกว่าตัว ก็มาซ้ำหมายเดิมครับ วันนี้ก็ลงเบ็ดทั้งหมด ห้าคันครับ วันนี้อากาศดีครับฟ้าเปิด ร้อนนิดนึง โอเคครับ ว่าวันนี้เราจะได้ตัวอีกไหมครับ มันหมายครับวันนี้โอเคครับผมติดตามรับชมครับผม
มันมีหลายคลิปเลย
ครับ น้องฟิวกับผบครับ กำลังดู คลิป ตลกอยู่ครับ น้องฟิวสวัสดีครับ ครับ นะครับผบ แม่ครัวของเราอืม มือตักปลานะครับ ก็มีน้ำหมูมาสมทบด้วยนะครับ ครับน้ำหมูครับนี่ครับน้ำหมูมือเพชฌฆาต มือสับปลาก็จากคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้คนนี้ก็ไม่ได้กินลาบปลาอร่อยอร่อยนะครับ ครับผม ติดตามรับชมกันต่อไปครับผมวันนี้จะมีตัว ใหญ่ๆมาให้เราดูไหมครับ
อ่า
เร็ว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 
เร็วๆมาจับกล้องให้แม่ จับกล้องให้แม่ก่อน
ลงไปเลย เอาแล้ว นี่นี่นี่ โอเคมาแล้วครับ นวลจันทร์ครับ เปิดงานตัวแรกครับนวลจันทร์ ไซส์งามๆครับ
ไป
ได้ ได้กดตอนนั้น กดจอตอนนั้นมา
กด
โอเคครับ ครับ นวลจันทร์ครับ ไซส์ น่าจะ เจ็ดแปดขีดครับ โอเคครับผมแต้มแรกมาแล้ว ใส่กระชังก่อนครับโอเคครับผม
ฟิวมาลูกมา ยืนอยู่ตรงนี้ ยืนอยู่ตรงนี้
มาแล้ว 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 มาแล้ว
Yes yes yes
เย่ มาแล้ว
เย้ ถือว่าถือว่าดียืนตรงนั้นนะลูก ปล่อยเลยไปเลย นวล นวลจันทร์ครับ แต้มสองครับ แต้มสอง ไซส์งามๆ โอเค เดี๋ยวไปครับจอจอ วันนี้พอบอลลุยน้ำอย่างเดียวครับ <laughs> จ้าจ้า เดี๋ยวค่อยขึ้นลูก ครับ ตัวที่สองครับของวันนี้ครับ ไซส์งามๆครับ เดี๋ยว ใส่กระชังกันนะครับครับ ไซส์งามๆลงไปแล้วแต้มสองมาแล้วโอ้ย โอเคครับ มันมัน ครับ
เบาตัวน้อย เบาอยู่
บ้านหลุดเหรอเลย
บ่ ตะเพียนปะ
ขึ้นมา
ตะเพียน ตัวซ้ำเมื่อวานน่ะ
ตัวน้อยโว้ยตัวน้อยโพด
เป็นไงวะ
เดี๋ยวเอาไปจิลงถือไป ว่ามันของไง
เงียบเงียบสิ
บอกให้ มันหลากอันขั้นลงเนาะ
ดิ
งานมาแล้วตะเพียน
อืม
ตะเพียนมาแล้วจ้า ไซส์ มินิ
อืม พอได้ปนนะ
ไซส์มินิ
เอาละหมูใส่
โอ้เจ้าก็ไทยรถนะเทียบรถ จัดการ ได้พัดแล้วได้พัดแล้ว
อืม เห็นไหมอ่ะ
เดี๋ยวก็ต้องเข้าอีก
อืม บอลมันออกแล้ว ครับ ใช้มินิตะเพียนครับ โอเคครับผม ขั้นลงไป
ส่งตัวกันโกงเลยวะ
อืม
ตะเพียนนี่ดี
ตะเพียนครับ ไซส์กำลังสวยครับ
เออรุดนะ
โอเคครับผม ครับท่านผู้ชมครับ พอดีฝนจะมาก็ต้องรีบกลับครับ โอเคครับผลงานวันนี้ก็เป็น นวลจันทร์นะครับสองตัวแล้วก็ตะเพียน ไซส์ พอดีพอดี ไซส์มินิสองตัว แล้วก็เป็นปลากระแหกับปลาตะเพียนเล็กครับ พอดีฝนจะตกครับต้องรีบกลับ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับผม ฝนมาแล้วครับฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้วจ้า
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ